ผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีครับวันนี้นะครับผมประจำวันที่ยี่สิบแปดนะครับอีกสามวันนะครับรัฐบาลไทยจะออกแล้ววันนี้ผมเลยขออนุญาตนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยครับวันนี้ขออนุญาตมาปล่อยรัฐบาลไทยใบเต็มมาคำนวณสูตรเลขตารางรัฐบาลไทยใบเต็มให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมนะครับผมต้องบอกเลยว่าพี่ๆหลายๆคนหลายๆท่านนั้นรอสามตัวตรงเฮียตี๋คนรักหวยอยู่งวดนี้หนึ่งธันวาคมใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซทุกคนผมบอกกับหน้าแฟนเพจไว้ว่า งวดนี้เนี่ยนะครับจะจัดสามตัวหนักๆนะก่อนส่งท้ายปีใหม่ปีเก่าก่อนส่งท้ายปีเก่านะต้อนรับปีใหม่นะครับผมในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้เนี่ยรัฐบาลไทยจะออกผลเพราะฉะนั้นเราจะมาวิเคราะห์คำนวณแนวทางกันครับว่าเลขรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับควรระวังตัวไหนตัวไหนมีโอกาสออกตัวไหนมีโอกาสเข้านะครับ จะพามาระวังไปพร้อมๆกันนะครับคือจะบอกว่าพามาคำนวณนั่นแหละนะครับไอ้คำว่าระวังก็คือเลขมันมันวิเคราะห์มันคำนวณกันได้เนาะเพราะฉะนั้นพี่ๆครับฝากกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับกดแชร์ไลฟ์สดนี้ให้ผมหน่อยนะผม จะได้เปิดการมองเห็นเนาะเขาจะได้รู้ว่าเฮียตี๋คนรักหวยมาคำนวณวิเคราะห์รัฐบาลไทยให้แล้วนะครับอ่ะถ้าไม่เสียเวลาครับผมไปเลยนะผมเริ่มให้เลยแล้วกันเนาะรัฐบาลไทยงวดล่าสุดเนี่ยอ่าสองสองหนึ่งเนาะงวดนี้นะครับแล้วก็อ่าสองตัวเนี่ยออกสามแปดผมเนี่ยคนถูกเยอะนะสามแปดเนี่ยเลขสวยนะครับก่อนหน้านี้ออกศูนย์สี่สี่มันคุ้นๆไหม คุ้นๆไหมทุกคนเคยนะครับหกหกห้าคือโอกาสที่ข้างบนจะเบิ้ลเนี่ยสูงมากนะครับ สูงมากนะครับ อืม อ่ะ ผมให้ดูแล้วกัน ผมให้ดูแล้วกันงวดนี้สัญจรเชียงใหม่กับเฮียใช่ครับ อ่ามีคนบอกว่าเลขสูงเลขสูง <laughs> มาดูนะครับทุกคน อ่ะผมจะให้ดูนะ นี่คือสถิตินะครับหวยสัญจรเนี่ยจับอืมผมคิดว่า หวยสัญจรจับไม่น่ายากครับแต่เลขมันจะไม่สวย นะอย่างเช่นอ่าเลขเลขกลุ่มไม่สวยเป็นไงเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ดู นี่ฮะรัฐบาลไทยออกครับออกแบบนี้ฮะซึ่งทุกคนถ้าเป็นหวยลาวใช่ป่ะถ้าสมมติเป็นหวยลาวนะเราจะจับอ่าหกซ้ำหกซ้ำหกไหลนะสองลงล่างนะสามตัดสามซ้ำสี่อะไรเงี้ยถ้าเป็นหวยลาวเราจะคำนวณอย่างนี้แต่นี่คือรัฐบาลไทยครับรัฐบาลไทยเนี่ยเขาจะออกเลขออกผลแบบเนี้ยซึ่งมันจับทางยากมากนะครับผมบอกเลยสิ่งเดียวที่ผมจะจับทางได้นะครับคือ ผมจะต้องดูตัวเบิ้ลนะครับตัวเบิ้ลนะครับของงวดล่าสุดนะครับก็คือหกหกสองโน้แล้วก็หกหกห้านะครับไม่ใช่งวดล่าสุดเนี่ยจะไม่ใช่ตัวเด่นผมจะเอาแปดเนี่ยขึ้นไปไว้ข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้เด่นสองรองแปดนะครับเด่นสองรองแปดอ่ะทุกคนครับเอาเลขพวกนี้เอาไว้ในใจ เอาเลขพวกนี้ไว้ในใจนะเราคำนวณได้แค่นี้เราเอาเราถ้าเป็นหวยลาวนะครับผมจะต้องคำนวณวิเคราะห์นะครับตัวเพิ่มแต้มลดแต้มของแต่ละหลักใช่ไหมครับแล้วเอามาใส่ตารางใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นหวยรัฐบาลไทยเอาแค่เด่นกับรองพอ นะครับเอาแค่เด่นกับรองพอและให้เราย้อนกลับไปดูว่าเมื่อหนึ่งธันวาคมเนี่ยนะครับปีหกหกเนี่ยนะฮะอ่าหวย รัฐบาลไทยได้ออกตัวไหนไปแล้วบ้างนะครับซึ่งสถิติชัดเจนครับหนึ่งธันวาปีหกหกปีที่แล้วเนี่ยออกศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่ง ปีหกห้าเนี่ยออกแปดศูนย์ห้าศูนย์แปด นะแล้วก็ปีหกสี่เนี่ยออกห้าแปดนะครับคือที่ผมจะสื่อผมจะสื่อให้ฟังว่าเลขวันที่อ่าหนึ่งรัฐบาลอ่าหนึ่งธันวาคมเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยคือโดยสถิติแล้วนะครับออกเลขสูงมากๆนะครับสูงไปยันศูนย์เลยนะครับคือสูงมากนะครับอันนี้ผมให้ดูอีกทีหนึ่งเพื่อความชัดเจน นะครับเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ ห้าศูนย์แปดศูนย์เห็นไหมครับบนล่างมันจะออกเหมือนกันนะครับ แปดห้าแปดสองเห็นไหมครับ เก้าสี่สี่แปดนะครับคือมีสี่บนสี่ล่างมีแปดบนแปดล่างนะครับมีแปดบนแปดล่างศูนย์บนศูนย์ล่างมีเก้าบนเก้าล่างเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมอธิบายไปครับว่า งวดนี้นะครับเลขจะค่อนข้างสูงนะครับในรัฐบาลไทยเนาะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนเก็บแปดกับสองเอาไว้ในใจนะครับอย่าพึ่งนะผมจะใส่ตารางให้ทุกคนได้ดู ใบเต็มงวดนี้มีเค้าโครงมากครับมีเค้าโครงมากสารภาพเลยว่ามีเค้าโครงมากๆนะครับในการออกผลนะครับในการออกผลนะครับเอ่อคือคำว่าเค้าโครงคือมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับที่งวดนี้เนี่ยเลขตารางจะเข้านะครับคือยังไงก็ช่างอ่ะขอให้อยู่ในตารางอย่างเดียวนะครับขอให้อยู่ในตารางอย่างเดียวโอกาสเข้าสูงนะครับไม่ว่าจะสองตัวล่างหรือสามตัวบนคือพูดง่ายๆว่าถ้าผมว่างวดนี้มีสองใช่ไหม อ่ะสมมุติว่าผมคำนวณว่ามีสองใช่ไหม แล้วสองมาจริงสองมันจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ อ่าประมาณนั้นถ้าผมฟันว่า แปดมานะครับแปดก็จะมีทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันครับพี่พอเข้าใจไหม นั่นแหละสิ่งที่ผมจะอธิบายนะครับผมให้ระวังไว้เลยครับเอาสองกับแปดมาขึ้นแท่นรอไว้เลยครับสองตัวนี้นะครับจะเป็นตัวประกอบ นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับเลขกลางตารางของรัฐบาลไทยงวดนี้จะต้องเป็น เก้าครับ งวดที่แล้วเขาออกไปแล้วนะ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด นะครับแปดเนี่ยก็ออกบ่อยมากๆนะครับอย่างที่ผมให้ดูสถิติเมื่อสักครู่ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นห้า แปดเอยอะไรเอยเนี่ยออกบ่อยมากแปด สอง แปด ห้า แปด ศูนย์เนี่ยออกมาหมดแล้วนะครับแปด สอง แปด ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่นะครับคือ ทุกๆปีนะครับไม่ว่าจะเป็นปีหกหก หกห้า หกสี่ หกสาม หกสองเนี่ยนะครับเลขเนี่ยชุดนี้นะครับออกบ่อยจริงๆนะครับออกบ่อยจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับงวดนี้เนี่ยผมก็เลยให้ระวังนะครับให้ระวังเก้าเป็นพิเศษนะครับแปดเนี่ยให้ระวังเป็นพิเศษเหมือนกันแปด สอง สอง แปดมีโอกาสมาไหมในหนึ่ง หนึ่งธันวาคมนี้ผมมองว่ามีโอกาสแน่นอนนะครับมีโอกาสแน่นอนทีนี้ เหลืออีกสองตัวสำคัญครับสองเลขสำคัญตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคน นะครับผมอยากให้ทุกคนนะฮะย้อนนะครับกลับไปดูปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ทุกคนดูนะครับช่วงคาบเกี่ยวปีนี้เขาออกแปดสองแปดห้าแล้วเขาก็มาออกแปดศูนย์ แปดศูนย์ห้านะครับทุกคนเห็นไหม ทีนี้มาออกเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ ให้ดูตรงนี้นะ สองห้าแปด แปดศูนย์ห้า เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนไหมฮะ เจ็ดจะต้องอยู่ในตารางอย่างแน่นอน ไม่เจ็ดก็หนึ่ง มีโอกาสมาแน่นอน นะครับแล้วอีกหนึ่งตัวที่ผมจะไม่ให้ทิ้งงวดนี้คือศูนย์ครับ นี่คือเลขรัฐบาลไทยงวดนี้ นี่คือเลขรัฐบาลไทยงวดนี้ผมบอกเลยนะอยู่ในตารางนี่แหละ อยู่ในตารางนี่แหละฮะ จับให้ดีจับให้โดนนะครับจับให้ดีจับให้โดนเลขรัฐบาลไทยงวดนี้อยู่ในตารางนี่แหละ นะครับบางคนชอบเก้าหนึ่ง บางคนชอบเก้าเจ็ดบางคนชอบเก้าศูนย์ไม่ว่ากันไม่ว่ากันใครจะรักจะชอบตัวไหนไม่ว่ากันแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบนะครับจะชอบเก้าหนึ่งจะชอบเก้าเจ็ดจะชอบเก้าสองแล้วแต่ชอบ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับใบนี้เรียกใบตารางเพราะฉะนั้นใบตารางผมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะออกข้างบนอันนี้ขออธิบายให้ชัดเจนก่อนก่อนที่พี่ๆน้องๆชาวคนรักหวยจะเอาไปตีความ ใบเนี้ยชอบออกข้างบนและผมจะบอกว่ารัฐบาลไทยใบเต็มงวดนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่า นี่ฮะ ทุกอย่างมันเอื้อหมดแล้วครับ ทุกอย่างมันดูลงล็อกหมดเลยครับงวดที่แล้วเนี่ยผมไปพลาดที่มันเบิ้ลนะสองหนึ่งเลย สามแปดนะผมจำได้เลย มาดูว่า เจ็ดเก้าสองชอบมากค่ะเป็นตัวที่ผมจะฟันในงวดนี้เลยครับผมจริงๆแล้วผมคำนวณแล้วนะ แต่ผมบอกเลยครับเจ็ดเก้าสองครับจะเป็นเลขที่ผมฟันครับในสามตัวตรงรัฐบาลไทยงวดนี้ครับ อ่าแสดงว่าพี่ดูเฮียตีบ่อยพี่รู้ทางเฮียตีละเจ็ดเก้าสองถูกต้องครับ ดูนะครับตัวแรกนะครับถ้าสองมา มันแน่นอนอยู่แล้ว มันแน่นอนอยู่แล้ว สองเก้าถ้าแปดมาให้เอาแปดใส่แปดเจ็ดไปเลย เพราะงวดที่แล้วมันออกเก้าเจ็ดเอ้ยไม่ใช่งวดที่แล้วปีที่แล้ว ทีนี้เหลือศูนย์ครับศูนย์สองก็ได้แปดศูนย์ก็ได้ นะครับแต่ผมให้ภาษีศูนย์สองนะครับเพราะว่าสองศูนย์เนี่ยมัน มันเพิ่งจะออกเบิ้ลสองสองไปไง นะครับผมคิดว่าสองยังอยู่นะครับผม อ่าผมคิดว่าสองยังอยู่นะครับผมอ่า สามตัวงวดนี้นะครับรัฐบาลไทยจำคำผมไว้ดีครับ ถ้าจะให้ผมชอบที่สุดเลยคือชุดนี้ครับเจ็ดสองเก้า เจ็ดเก้าสองงวดนี้สวยมากนะครับสามตัวเฮียตีนะครับทุกคนสามตัวเฮียตีเม็ดเดียวนะครับที่ชอบที่สุดเลยคือเจ็ดเก้าสองงวดนี้ระวังให้ดี สำหรับสามตัว อีกชุดหนึ่งคือ อย่างที่ผมบอก อย่างที่ผมบอก สองเนี่ยมีโอกาสมามากเพราะฉะนั้น นี่ครับ นี่คือรัฐบาลไทยใบเต็มครับประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ แนวทางเฮียตีคนรักหวยครับทุกคนครับแนวทางเฮียตีคนรักหวยครับนี่คือชุดเต็มครับชุดเต็มๆของเฮียตีครับสามตัวงวดนี้บอกเลยว่าไม่ต้องสืบครับเจ็ดสองเก้าครับสวยที่สุดครับ เจ็ดเก้าสองครับสองเจ็ดเก้าครับสวยที่สุดครับในรัฐบาลไทยงวดนี้ผมบอกไว้เลยฮะ อ่าสวยที่สุดแล้วใครกดแชร์ขอให้คนนั้นถูกหวยเอาอย่างนี้ดีกว่าใครกดแชร์ขอให้คนนั้นถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ <laughs> ใครกดแชร์ขอให้คนนั้นถูกหวยฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะอยากให้เข้าจะได้มีเงินใช้หนี้สาธุพี่อนุมาพี่อนุมาครับเจ็ดสองเก้าพี่ เก้าสองเจ็ดสาธุขอให้พี่ปลดหนี้ได้นะครับผมขอให้พี่ปลดหนี้ได้นะหนึ่งธันวาคมนี้นะครับสิ้นปีแล้วก็ขอให้มัน สิ้นความทุกข์โศกโรคภัยนะครับผมต้อนรับปีใหม่ต้อนรับชีวิตใหม่ต้อนรับสิ่งใหม่ๆสิ่งมงคลใหม่ในชีวิตในปีหกแปด นะครับเลขหกกับเลขแปดเนี่ยผมบอกเลยนะครับเป็นเลขแห่งความโชคดีนะครับ infinity โชคดีตลอดไปนะครับความได้อะไรมาแบบดีๆอ่ะผมว่าปีหน้าเป็นเป็นที่ปีที่ดีนะครับผม สองเจ็ดเก้านะศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์แปดเก้าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะเฮียถูกต้องมันต้องอย่างนั้นพี่อุไรวันนะแฟนตัวยงมันต้องแบบนี้นะจ๊ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะพี่นะนะครับผมเอาเลยครับฝากกดแชร์บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับเลขรัฐบาลไทยใบเต็มมาลงไว้ให้แล้วสำหรับรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคมหกเจ็ดงวดนี้นะครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยนะครับมาแบ่งปันแนวทางวิเคราะห์แนวทางให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับสวัสดีทุกคนทุกท่าน